ไม่เคยรู้มาก่อน สี่อาหารที่ไม่ควรนำมาอุ่นรอบสอง หลายคนที่ยังนำมาอุ่นทานอยู่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าเมื่อเราต้องทำอาหารทานเอง บางท่านอาจจะทำเผื่อในมื้อถัดไปด้วย ซึ่งวิธีการเก็บอาหารให้สามารถนำมาทานในมื้อถัดไปได้นั้น ก็คงต้องเก็บด้วยการแช่ไว้ในตู้เย็นใช่ไหมล่ะคะ แล้วรู้หรือไม่คะว่าอาหารบางอย่าง เราสามารถที่จะนำมาอุ่นเพื่อทานใหม่ได้ แต่ก็ยังมีอาหารบางชนิดที่ไม่ควรนำมาอุ่นทานรอบสองนะคะ เพราะอาจจะทำให้สูญเสียคุณค่าที่ดีของสารอาหารไปได้ หรืออาหารบางอย่างเมื่อนำมาอุ่นซ้ำก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกัน ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงได้นำสี่อาหารที่ไม่ควรนำมาอุ่นซ้ำมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ ว่าแต่จะมีอาหารชนิดใดบ้าง มาเช็คกันเลยค่ะ หนึ่ง เมนูไข่ ไข่จัดว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าไข่เป็นเมนูที่เหมาะจะทานในทุกเพศทุกวัย เพราะอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากมาย ทั้งวิตามิน กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย และสารอาหารอื่นๆอีกมาก โดยเฉพาะโปรตีนชั้นดี ซึ่งสรรพคุณเด่นๆของไข่ไก่ทั้งช่วยบำรุงสมอง ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆ อาทิ ลดความดันโลหิต ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย ช่วยบำรุงสุขภาพเล็บและเส้นผม ช่วยลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านม ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง และยังช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วยไข่จึงเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก หลายท่านจึงมักจะทำเมนูไข่ทานเป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะเมนูต้มไข่ ทั้งทำง่ายและทานแล้วรู้สึกอิ่มท้องนานด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถึงแม้ไข่จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก แต่เมนูไข่ไม่แนะนำให้นำมาอุ่นซ้ำรอบสอง เพื่อทานใหม่นะคะเพราะนั่นจะทำให้สูญเสียสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพไป โดยเฉพาะสารอาหารอย่างโปรตีน ดังนั้นแนะนำว่าควรทำเมนูไข่แค่พอทานในแต่ละมื้อ แค่นี้ก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเต็มเปี่ยมจากไข่แล้วล่ะค่ะ สอง เนื้อไก่ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนัก มักจะเลือกทานเนื้อไก่เป็นประจำ เพราะเนื้อไก่เป็นแหล่งรวมของโปรตีนที่ดี อีกทั้งยังมีแคลอรี่ต่ำอีกต่างหาก และเนื้อไก่เมื่อนำมาประกอบอาหาร จุดเด่นของเนื้อไก่ก็คือดูดซับเครื่องปรุงได้ดี จึงทำให้มีรสชาติที่ดีมากกว่าเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆ และสำหรับท่านใดที่กำลังต้องการทานเนื้อไก่ แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกทานส่วนไหนดี ขอแนะนำให้เลือกทานในส่วนของอกไก่นะคะ เพราะจะมีโปรตีนสูงมากกว่าส่วนอื่น อีกทั้งยังมีไขมันที่ต่ำมาก และส่วนที่ควรเลี่ยงก็คือสะโพกและปีก เพราะมีไขมันสูงมาก รวมไปถึงส่วนคอ เพราะจะมีสารตกค้างและยาปฏิชีวนะหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมากและเมื่อรู้แล้วว่าเนื้อไก่ส่วนใดมีประโยชน์เมื่อนำมาประกอบอาหารก็แนะนำให้ทำแค่พอทานนะคะเพราะอาหารประเภทเนื้อไก่ไม่ควรที่จะนำมาอุ่นทานซ้ำๆหลายรอบโดยเฉพาะการอุ่นซ้ำด้วยการใช้น้ำมันทอดเพราะเมื่ออุ่นซ้ำบ่อยๆด้วยน้ำมันเนื้อไก่ก็จะดูดซับน้ำมันไว้ในปริมาณมากนั่นก็จะทำให้ร่างกายได้รับน้ำมันเข้าไปในปริมาณมากจนอาจจะทำให้เกิดการสะสมไขมันไว้ตามส่วนต่างๆและอาจจะนำมาซึ่งโรคร้ายในอนาคตได้แต่สำหรับเมนูอื่นที่ทำจากเนื้อไก่เมื่อนำมาอุ่นซ้ำหลายๆรอบนั่นก็จะทำให้สารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพก็เหลือลดน้อยลงตามไปด้วยค่ะ สาม เมนูเห็ดในบ้านเราก็จะมีเห็ดให้ได้เลือกทานกันมากมายหลายชนิดทั้งเห็ดเข็มทองเห็ดฟางเห็ดหอมเห็ดหูหนูและเห็ดนางฟ้าเป็นต้นซึ่งเห็ดแต่ละชนิดก็จะมีสารอาหารที่ดีต่างกันรวมไปถึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพที่ต่างกันด้วยอย่างเช่นเห็ดฟางก็จะเป็นแหล่งรวมของวิตามินซีในปริมาณที่สูงมากเมื่อร่างกายได้รับเข้าไปวิตามินซีก็จะทำหน้าที่ช่วยป้องกันเกี่ยวกับปัญหาโรคเหงือกเลือดออกตามไรฟันรวมไปถึงยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นอยู่หลายชนิดเมื่อร่างกายได้รับเป็นประจำก็จะมีส่วนช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงช่วยลดการติดเชื้อต่างๆได้ดียิ่งขึ้นช่วยลดความดันโลหิตได้และรวมถึงเป็นอาหารที่ช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมดังนั้นไม่ว่าจะเลือกทานเห็ดชนิดใดก็ตามก็ล้วนแล้วแต่มีสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นแต่ก็อย่าลืมว่าควรทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยเพราะการทานอาหารชนิดใดเข้าไปในปริมาณมากๆนั่นก็ย่อมส่งผลเสียต่อสุขภาพได้และถึงแม้ว่าเมนูเห็ดแต่ละชนิดจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำเมนูเห็ดเยอะๆเพื่อนำมาอุ่นซ้ำเพื่อทานในวันถัดไปนะคะเพราะเห็ดเมื่อโดนความร้อนบ่อยๆก็จะทำให้สารอาหารที่อยู่ในเห็ดนั้นเริ่มจางหายไปอีกทั้งยังอาจจะส่งผลเสียต่อกระเพาะอาหารของเราได้อีกด้วยค่ะ สี่ ข้าวสวยข้าวคืออาหารจานหลักที่ทุกคนต้องทานกันทุกวันซึ่งข้าวเป็นได้ทั้งอาหารคาวหวานเพื่อช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายรวมไปถึงยังมีสรรพคุณเป็นได้ทั้งยารักษาโรคอีกด้วยและอย่างที่รู้กันดีว่าข้าวเป็นแหล่งรวมของคาร์โบไฮเดรตและข้าวยังอุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินเส้นใยอาหารและเกลือแร่ต่างๆรวมแล้วมากกว่า ยี่สิบ ชนิดเลยทีเดียวดังนั้นข้าวจึงเป็นอาหารจานหลักที่ทุกคนขาดไม่ได้เลยนั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทุกคนมักจะหุงข้าวไว้เต็มหม้อเพื่อที่จะนำมาทานได้ตลอดเวลาเมื่อรู้สึกหิวหรือบางท่านอาจจะหุงมากเกินไปเมื่อกินเหลือก็ตักเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อที่จะนำมาอุ่นซ้ำใหม่ในวันถัดไป ซึ่งการทำเช่นนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าก่อนที่จะนำข้าวมาอุ่นซ้ำนั้น แนะนำว่าให้ทำความสะอาดหม้อก่อนที่จะทำการอุ่นทุกครั้ง เพราะถ้าหากนำข้าวออกมาอุ่นซ้ำด้วยการใช้หม้อใบเดิม โดยที่ไม่ได้ล้างทำความสะอาด นั่นอาจจะทำให้มีสิ่งสกปรกปะปนอยู่ เมื่อทานเข้าไป ก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย หรืออาจจะทำให้ร่างกายเกิดการสะสมสิ่งสกปรก จนอาจจะนำมาซึ่งอาการเจ็บป่วยในอนาคตได้นั่นเองค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ